จำนงอศิลวัฒน์ครับสองจำนงนั่งใกล้กันเลยนะครับท่านจำนงอศิลวัฒน์นี่นะครับคนรูปหล่อๆนี่นะครับใส่เสื้อพิกาของขึ้นเล่นหมากฮอสได้เลย อีกจำนงหนึ่งครับนี่มาจากนนทบุรีเลยครับจำนงมีอยู่เต็มครับอยู่โรงเรียน อะไรนะ วัดเขมาพิตารามครับผมเคยเข้าไป 2-3 ครั้งไปซ้อมบาสเกตบอลให้นักกีฬาทีมชาติ
ต่อไปสก๊อตเขียวอาจารย์ผู้ชมแพรขาว
อาจารย์ผู้ชมแพรขาวนะครับอีกหลายท่าน
บรรจุตั้งแต่ปี 21 ไหมคะ ค่ะรุ่นเดียวกัน
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับอย่างที่ผมได้กราบเรียนไปแล้วว่าพี่ชายของผมคนนี้ใจดีมากๆท่านผอ.เทพฤทธิ์สิทธิ์กว้างของกับผมนี่บริจาคทั้งหมด 5,500 บาทครับลงทะเบียนไม่500ไม่พอให้ผมอีก 5,000 ครับเข้ากองทุนของเรา นอกจากนั้นท่าน ที่อุดรของกับผมนี่กลัวจะน้อยหน้าให้มาอีก500ครับ เห็นไหมครับท่านผู้มีเกียรติครับนอกจากนั้นก็มีท่านผู้มีเกียรติที่มีจิตอันเป็นกุศลที่ให้เพิ่มเติมจากจำนวน300 บาทมีท่านวิรุณ นะครับ500 บาท ท่าน ภัทรวรรณผาคำ500 บาทนะครับ แต่สำคัญที่สุดนะครับ คุณครูภัทรวรรณผาคำนี่ ครั้งที่เราประชุมสัมมนาประชุมกันไม่ได้สัมมนาก็ประชุมกัน ครั้งนั้นคุณครูภัทรวรรณ นะครับได้เป็นเจ้าภาพจ่ายค่าอาหารไป 4,800 บาทที่แกงวันนั้นปรบมือนะครับถ้าไม่มีวันนั้นเราคุณครูภูมิพิสมัยคงไม่มีเงินดำเนินการเลย
แล้วก็วันนั้นโอกาสพิเศษอย่างหนึ่งของพี่นิดพัสราวันก็คือพี่นิดนั้นเป็นอาจารย์สาวระดับ8ที่ไม่ใช่ผู้บริหารค่ะแต่พี่นิดได้สายสะพายค่ะซึ่งในจังหวัดขอนแก่นนั้นมีเพียง4ท่านเท่านั้นที่เป็นระดับครูแต่ได้สายสะพายก็ขอแสดงความยินดีกับพี่พัสราวันอีกครั้งนะคะ
นะครับ สายผู้สอนนะครับโอเคขอแสดงความยินดีนะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับท่านต้องการที่จะขับร้องเพลงอะไรนั้นโปรดกรุณาให้แจ้งกับคอนโทรลเสียงได้เลยนะครับ
ค่ะตอนนี้พี่มนทาก็มารออยู่แล้วค่ะ
ครับมีหลายคนรอ
พี่มนทาพร้อมหรือยังคะ
นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญพี่มนทาค่ะ
พร้อมนะครับคุณครูมนทาเฉลิม